เดี๋ยวพาไปที่พักนะคะตามมาตามมากักกักกัก ไปทางนู้นนะคะ เราลืมไปว่าไปทางไหน ต้องไปทางนู้นนะเด็ก ถึงที่พักแล้วค่ะ มีของเล่นเยอะแยะเลยค่ะ ทำไมแบบไม่ค่อยได้ ไปทางนู้นนะคะ อร่อยมากเลยค่ะป๊อปคอร์น วิวสวยมากเลยค่ะ ถึงห้องแล้วค่ะทุกคน ขอดูนะคะ ไปดูวิวค่ะ
ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นสวนหินนะครับ มีประติมากรรมนะครับ เป็นรูปมังกรนะครับ และรูปสัตว์ต่างๆนะครับผม ฝั่งขวานะครับ ศูนย์รวมพันธุ์ไม้นะครับ เราก็มีกระโจมน้ำตกนะครับ กระโจมกล้วยไม้นะครับ ด้านขวามือนะครับผม เราก็จะมีน้องควายนะครับ แล้วก็น้องม้า ม้าแคระนะครับ แล้วก็อูฐหนึ่งตัวนะครับผม แบบธรรมชาตินะครับ
เป็ดค่ะ ส้มเอานิ้วมือ เหมือนหน้านิ้วมือเลย ตามมาเราจะพาไปเล่นสไลเดอร์ ว้าวถึงประตูแล้วดูสิวิวสวยงามมาก
เปิดประตูออกไปเลยค่ะ
นี่ดูสิ อันนี้ที่เราเอารถรางมาดูแล้วแต่ตอนนี้ไม่มีคนเลยได้ไหมคะไม่ทำสำหรับเด็กเล็กอะ
เด็กเล็กอยู่นู่น เขาชี้ไปนู่นอ่ะลงมาค่ะ
เด็กเล็กอยู่ไหนอะ
อยู่นู่นไปดูไปเด็กเล็กเหรอ ไป
นี่ไงเด็กเล็กเลขสองอยู่ทางขวา เล่นนะคะไปดูที่ไหน ทำนะคะ วันนี้ก็มีแบบดูสิข้ามเห็ด ไปเข้าห้ามเห็ดกันเถอะ ว้าว
มีอะไรบ้าง
สวยมาก
มีอะไรบ้างเข้าไหนก่อนคะตรงตรงไปเลย เข้าบ้านนั้นก่อนไป มีอะไรบ้างคะ
มีโดนัทค่ะ เตาไฟ
กล้วยหอมนี่ทักทายกล้วยหอมฮัลโหลกล้วยหอม
ฮัลโหลกล้วยหอม
<laughs>
กล้วยหอมบอกว่าสวัสดีมากินแข็งแรง อ้าว อ้ำงำงำงำ ว้าวมีของเยอะแยะเลยอ่ะ เย้ ขอจังใจ อูกินข้าวค่ะ ตอนนี้อูเคี้ยวข้าวอยู่ อูบอกว่า อู้มันอร่อยจริงๆ เป็นเด็กเลี้ยงควาย